สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มีข้อมูลที่น่าสนใจ จากทางด้านของ The Bangkok Insight รายงานนะครับ ไม่ถอยครับคลังเดินหน้าแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท เล็งขยายใช้ได้ทั้งจังหวัดนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันครับในเรื่องนี้ว่านะครับมีรายละเอียดคืบหน้าอย่างไรนะครับ ไม่ถอยคลังลุยแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเตรียมขยายพื้นที่ใช้ได้ทั้งจังหวัดย้ำบ้านรอใช้หลังนักวิชาการลุมค้านมั่นใจครับดูแลวินัยการคลังเต็มที่หวังดันเศรษฐกิจโต ห้าเปอร์เซ็นต์ คาดเดือนตุลาคมนี้สรุปเงื่อนไขจบนะอ่านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันครับกระทรวงคลังเร่งสร้างความมั่นใจ เดินหน้าเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านมาตรการดิจิตอลวอลเล็ตพร้อมกับระบุความรู้สึกดีที่มีการถกเถียงกันในสังคมวงกว้างทั้งภาควิชาการภาคเอกชนและก็ประชาชนเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้เห็นมานานครับกับการวิพากษ์วิจารณ์มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ห่างหายเป็นสิบปีในขณะนี้ครับสภาวะเศรษฐกิจประเทศไทยยังไม่โตตามศักยภาพและยังเติบโตช้ากว่าภูมิภาคทำให้คุณภาพชีวิตประชาชนยังเปราะบาง มาตรการดิจิตอลวอลเล็ตจึงเป็นการจุดชนวน กระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตอีกครั้งครับเป็นการใช้เงินนะฮะให้ทั่วถึงกระจายทุกพื้นที่สร้างโอกาสสร้างงานสร้างการลงทุนครับเพิ่มการผลิตและเชื่อมั่นกลไกนโยบายจะประสบผลสำเร็จนะครับ รัฐจะได้รับเงินคืนมาในรูปแบบภาษีครับเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลทำตามสัญญาให้กับประชาชนครับเศรษฐกิจโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะ สามถึงสี่ ปีหน้านะครับ อย่างไรก็ตามครับมีคำถามจากประชาชนหลายข้อ ว่าทำไมต้องเป็นโครงการดิจิตอลวอลเล็ตแต่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากการไปถามประชาชนร้อยทั้งร้อยในต่างจังหวัด รอมาตรการนี้อย่างมีความหวังแต่ก็รับฟังข้อเสนอแนะให้รอบด้านครับเสียงสะท้อนจากการเลือกตั้งชัดเจนว่าการเดินหน้าโครงการให้สำเร็จให้ได้ครับสำหรับเงื่อนไขที่กำหนดใช้นะครับในรัศมี สี่ กิโลเมตร เป็นอำนาจคณะอนุกรรมการกำกับเงื่อนไขดังกล่าวอีกครั้ง มีความเป็นไปได้ครับที่จะมีการขยายกรอบให้เกิดความคล่องตัว อาจเป็นตำบลอำเภอหรือนะครับพื้นที่จังหวัดจะได้รับข้อสรุปนะภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับอ่าเดี๋ยวรอลุ้นกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อ ที่น่าสนใจครับถ้าผลักดันจนเกิดในเรื่องของโครงการนี้นะครับพื้นที่รัศมีในการใช้เนี่ยนะครับก็มีสิ่งที่ประชาชนนะครับผมนั้นแนะนำเพิ่มเติมพอสมควรสำหรับการขยายมากกว่า สี่ กิโลเมตรนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ ส่วนประเด็นแหล่งที่มาของเม็ดเงินครับต้องใช้เวลาในการพิจารณา แต่รัฐบาลครับจะยึดมั่นในวินัยการเงินการคลังโดยยึดมั่นมาตลอดซึ่งจากประสบการณ์พรรคเพื่อไทยเห็นชัดเจนว่าสามารถชำระหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ก่อนเวลายึดมั่นสมดุลการคลังและมาตรการนี้จะใช้แหล่งงบประมาณเป็นส่วนใหญ่และจะได้ข้อสรุปนะครับในสิ้นเดือนเช่นเดียวกัน ถ้ายึดกรอบเสถียรภาพทางเศรษฐกิจที่ยึด สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหมือนที่ผ่านมาประชาชนก็สามารถหลุดจากกับดักได้จึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับในการหาจุดสมดุลในการเติบโตที่เหมาะสมจึงมีความจำเป็นต้องเดินหน้าครับ กระทรวงการคลังจะฟังเสียงทุกภาคส่วนทั้งภาควิชาการที่สนับสนุนหรือคัดค้านภาคเอกชนที่รอคอยความหวัง ก็จะนำความเห็นทั้งหมดไปหารือในชั้นคณะอนุกรรมการฟังความเห็นประชาสัมพันธ์ทุกอย่างภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับนี่ก็เป็นภาพที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามครับในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะซึ่งก็อีกสองวันนะครับจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนครั้งแรกหลังจากที่มีการนะครับนะเขาเรียกว่าแต่งตั้งคัดเลือกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็วันที่ สิบสองนะก็เป็นประชุมกันครั้งแรกมาหารือความจำเป็นครับประโยชน์วัตถุประสงค์โครงการแล้วก็มอบหมายคณะอนุกรรมการไปหารือประเด็นต่างๆนะครับจากนั้นวันที่ สิบเก้า ตุลาคมประชุมคณะอนุกรรมการอีกครั้งก่อนเสนอเข้าคณะกรรมการใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมต่อไปนะครับนี่ก็เป็นภาพและก็กรอบระยะเวลาที่น่าสนใจสำหรับในเรื่องของโครงการนี้นะครับผมก็เป็นภาพที่นำมาอัปเดตนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่หลายท่านติดตามแล้วก็รอคอยว่ามีความคืบหน้าเป็นระยะอย่างไรสำหรับในเรื่องของโครงการเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทตัวนี้นะครับผมก็เป็นการอัปเดตนะครับขอบคุณข้อมูลอีกครั้งครับจากทางด้านของ The Bangkok Insight รายงานให้กับทุกท่านได้รับทราบกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงติดตามกันแน่นอนนะครับตามที่เราแบ่งปันช่วงระยะเวลาที่กำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมครั้งแรกของอนุกรรมการนะครับในการขับเคลื่อนวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับแล้วก็จะมีการหารือสรุปประเด็นต่างๆหลังจากนั้นก็จะมีการประชุมต่อเนื่องนะครับในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับแล้วก็สรุปนะครับภาพรวมโดยรวมเพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับก็คิดว่าในภาพของเดือนตุลาคมนี้นะครับโครงการนี้ก็จะมีความชัดเจนคืบหน้ามามากขึ้นนะครับผมให้กับทุกท่านที่ติดตามนะครับผมเข้าใจและเห็นภาพนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับในภาพนี้นะครับในเรื่องของหลายท่านก็จับตามองเหมือนกันเนาะในเรื่องของโครงการนี้นะครับผมเอาละภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ